บอกเส้นทางเป็นภาษาอังกฤษง่ายๆ ฝึกได้จาก Google Map สูถามก่อนเลย ทุกคนใช้ Google Map ให้เขาบอกทางเราเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ ภาษาไทยมันบ่สูรู้หมดแหละหมู่สู ก่อนอื่นนี่ปรับ รอเรือก็ชัดโพด ปรับเป็นภาษาอังกฤษก่อน แล้วทุกคนจะได้ยินคำศัพท์เหล่านี้ Turn left เลี้ยวซ้าย turn right เลี้ยวขวา ซ้ายมันออกเสียงว่า left left ส่วนขวานี่ right right turn left เลี้ยวซ้าย turn right เลี้ยวขวา อีกอันหนึ่งที่หนูได้ยินตลอดเลย Continue straight continue straight ให้ตรงไปเรื่อยๆ บ่แม่นสเตท สเตทจังซี่เด้ straight straight อีกอันหนึ่งที่เพื่อน Crispy นี่ชอบถาม Keep left at the fork and keep right at the fork มันคืออะไรอะคริส คำท้ายฟังไม่ออกเลย At the fork at the fork มันคือทางแยก แล้วท่องมานี่ fork แปลว่าส้อม ให้เก็บส้อมบ่ Keep left at the fork บ่ต้องเก็บส้อม ลางเทื่อแบบ เฮ้ยเฮ้ย มึงเก็บส้อมก่อนแป๊บนึง fork มันคือทางแยก ดังนั้นถ้าเขาบอกว่า keep left at the fork ก็คือให้ชิดซ้ายเลยตรงทางแยก แต่ถ้าเขาบอกว่า keep right at the fork ให้ชิดขวา เข้าใจบ่ Head west head west จริงๆแล้ว head มันแปลว่าหัวถูกไหม กรณีนี้แปลว่ามุ่งหน้าไปเลยนะคะ head head มุ่งหน้าไป ดังนั้น head west มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก หลายคนนี่ก็ว่าหนูว่า พี่เสียงเหมือนลิปซิงค์เลยค่ะ หมู่สูก็เฮ็ดบาปหนูโพด หนูก็ฝึกมาอยู่ ไอ้เรื่องของภาษา แม่บ่ได้ลิปซิงค์เด้ อันนี้คือเสียงหนู เข้าใจบ่ เสียใจ เสียใจอีหลีเด้อสู